ลองเบิ่งติ
โอ้ย ดีดบ่เป็น
เบิ่งมือพิณระดับโลกครับ ระดับโลก แตงแตง เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ อาจารย์ตั้มดีดพิณ มื้อนี้บ่ได้เปิดหมวกครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาหมวกมา หมวกเหี่ย กำลังซ้อมครับ กำลังซ้อม
โอ้ เข้าท่าเด้
เอาใหม่ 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 เอาอีก กำลังซ้อม เพิ่นสิไปเปิดหมวกอยู่ตลาด สิไปตลาดไสก่อนนี่